ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม GH_KENGODHAND นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแบบ All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาตัวละครจากเรื่อง One Punch Man นะครับ ไปลง Infinity นะครับ จะมาดูกันที่ว่าจะลงได้ถึงร้อย wave ไหม ตัวที่ผมจะเอาไปก็จะมีทัตสึมากินะครับ ทัตสึมากิ นะครับ boost เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเลยเอาขึ้นไลน์มาเพราะว่ามี boost เงินนะฮะ ต่อไปก็เป็นเจนอสครับ เจนอสหกดาว เจนอสหกดาว แล้วก็โซนิก โซนิกจากตัวอ่ามาได้มาจาก Tower นะครับ Tower เมื่อโหตั้งแต่กี่เดือนนะ ครึ่งปีได้มั้ง อืม โซนิกนะฮะ โซนิก แล้วก็โบลอสครับ โบลอสเจ็ดดาว ส่วนตัวเงินก็ตามนี้ครับ speed ไอจัง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยว่าชุดทีม One Punch Man จะผ่านไปได้กี่ wave ครับผม จะถึงหนึ่งร้อยไหม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม ไป โอเคครับผม ก่อนอื่นก็วาง speed ก่อนเลย อืม วาง speed ก่อน เดี๋ยวผมเบาเสียงเพลงแป๊บ เพลงดังไปหน่อย โอเค มาเราวางเจนอยก่อนนะ ตอนแรกว่าจะฟาร์มเงินก่อนนี่แหละ เมื่อกี้มัน ลืมอัพลืมอัพเงิน วางเจนอยไปก่อน ฟาร์มเงินไป ไอจังเอาวางตรงนี้เลยนะไอจัง อัพสักขั้นหนึ่ง มันตีตัว power ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆ ทัตสึมากิน่าจะวางได้แค่ตรงนี้เดี๋ยวผมวางตรงนี้ตัว โอเคตอนนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับฟาร์มเงินไปเรื่อยๆดูดิว่าทีม One Punch Man จะผ่านไปถึงหนึ่งร้อย wave ไหม ผมไม่ได้เอาตัว slow มาด้วยนะ อืมก็เลยพึ่งต้องพึ่งทัตสึทัตอ่าทัตสึมากิ เพราะว่ามันมี slow อยู่ แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ slow อะไรมากมายนะ อืมไม่ได้ slow อะไรมากมายทำให้ช้านิดนึง นิดเดียว เดี๋ยวโบลอสเราจะวางตรงนี้นะโบลอสเนี่ยวางตรงนี้ ตรงนี้ผมยืนเนี่ยโบลอส โอเคตอนนี้ตัวเงินใกล้จะตันแล้วสปีดกับไอจังใกล้จะตันแล้ว โอเคฟาร์มเงินไป โอเคตอนนี้ตัวเงินตันแล้วครับผม ต่อไปเรามาวางตัวกันเดี๋ยวโบลอสผมจะวางตรงนี้นะโบลอส นี่แล้วกัน นี่เป็นตัว damage damage the แบกของทีม เดี๋ยวผมจะไล่ up ไอ้นี่ก่อนทัตสึมากิ ทัตสึมากิเดี๋ยว up วางตรงนี้อีกตัว แล้วก็วาง ตรงนี้ตั้งสองตัวแล้วกันนะ ตรงนี้สองตัว ผมไม่แน่ใจว่าวงไม่ได้ถึงตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองอัพทัตสึมากิตัวนี้ให้ให้ตายก่อนแล้วกัน จำวงมันมันไม่ได้ แต่วงมันกว้างอยู่นะถ้าใส่ off ระยะผมจำไม่ผิดว่าถ้าใส่ off ระยะ สี่สิบเนี่ยน่าจะทั้ง map เลยมั้งแค่ตัวเดียวอะ อืมเนี่ยมันมันเพิ่มมาอีกร้อยอีกร้อยอีกร้อยสิบเนี่ย โอ้โอเค แสดงว่าต้องวางตรงนี้อีกสักตัว ซื้อสองตัวดีวะอ่าสองตัวแล้วกัน เผื่อๆไว้เผื่อๆไว้ วางแมงงูอ่ะสองสี่หกแปดโอเคครบแปดแปดตัวละ จะเอาทับเซอร์เมื่อกี้ก่อนแล้วกัน อืม โอเคตามละหนึ่งตัว โอ้โหวงมันเหลือเนี่ย จริงๆผมว่ามาวางตรงนี้ก็ได้เนี่ย <laughs> เนี่ยวางอะไรเงี้ยวงมันเหลือ อะไรวางไปแล้วช่างมัน เดี๋ยวผมต้องมาดูโซนิกอีกว่าระยะมันถึงไหนโซนิก โซนิกลองวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน โซนิก หายเดี๋ยวดู เดี๋ยวมาดูเจนน้อยก่อนว่าวงวงถึงไหน โอเค วงกว้างอยู่เนี่ย เออเจนน้อยก็วงวงกว้างอยู่ โอเคเดี๋ยวผมวาง เจนนอตแถวนี้แล้วกันมันจะได้ตีรอบวงเลยในแถวนี้ อืมมันจะตีรอบวง อืมตีรอบวงเลย เดี๋ยวมาดูนี่กันโซนิก ดูโซนิก เดี๋ยวพออัพโซนิกตัวนี้ตันแล้วก็เดี๋ยวผมจะอ่ากอวิดีโอแล้วครับกอเดี๋ยวกอกอเดี๋ยวกอวิดีโอไปถึงนู่นเลย กอคลิปไปถึงอ่ามอน มอนเดินมาได้ครึ่งทางแล้วกัน โอ้น่าใส่ออระยะสี่สิบเนี่ยโซนิกได้ประมาณนี้แล้วมั้งต้องวางประมาณนี้แหละตัวโซนิก อืมว่าต้องวางประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็นู่นเลยครับ เวฟตอนที่มอนมันมาได้ครึ่งทางนะครับโอเค
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I
โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ แปดสิบแปด แล้วครับผม wave ที่ แปดสิบแปด มาดูดิว่าจะถึง wave ร้อยไหม โหแม่งวิ่งมาไวชิบหายเลยวะ วิ่งมาโคตรไว จะถึงไหมหนอ ถึงไหมหนอ จะถึงหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า เก้า wave อีกเก้า wave ขอให้ถึงเถอะ อีกเก้า wave ไม่งั้นถ้าไม่ถึงนะผมต้องลงใหม่นะ ลงให้ครบหนึ่งร้อย เพราะผมมี quest อยู่ด้วย
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts
หรือว่าจะเคลียร์ทีละ wave ดีไหม ขอเคลียร์ทีทีละ wave แล้วกัน อืมเคลียร์เคลียร์ทีละ wave หน้าหน้าใจนี่ โอเค ไปเคลียร์ทีละ wave เดี๋ยวพอถึงเก้าสิบแปดมั้งเออเก้าแปดเดี๋ยวผมจะปล่อยเลย มันน่าจะทัน เคลียร์ทีละ wave ไป บทรอมันตีแรงอยู่นะตอนนี้ แต่วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก เออเก้าห้าแล้วขอให้ถึงไปถึงเก้าแปด ไปถึงเก้าแปด โอ้วิ่งยังไวเลย อุ้ยเสียว เสียวเสียวเสียว
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't
โอ้ยเสียวเสียวเสียว ถึงร้อยไหมเนี่ย ร้อยเปล่า เฮ้ยถึงร้อยเปล่าวิ่งวันนี้แล้ว ถึงไหม ถึงไหม เอ้ย ผมปล่อยเลยดีกว่าวะ เดี๋ยววะ ปล่อยเลยปล่อยเลย ถึงร้อยหรือเปล่า โอ้วิ่งไวจัด วิ่งไวจัด เอ้ยวิ่งไวจัด เอ้ย โอ้ไม่ถึงเก้าแปด โอเค <laughs> ถ้ามีโดดถ้ามีสโลมันคงจะดีนะ ถ้าไม่มีสโล โอเคผมก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ผมไปไม่ถึงอีกสองเวฟเอง